หลัง 22 นาฬิกาเป็นเวลาเสี่ยงสำหรับการสัญจรเข้าออกบริเวณซอยถนนพหลโยธิน 44 เพราะเริ่มไม่มีผู้คน ที่ผ่านมามักเกิดเหตุวิ่งราวและปล้นทรัพย์ ที่นี่จึงเป็นหนึ่งในจุดเสี่ยง 283 จุดที่กรุงเทพมหานครเร่งปรับสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัยขึ้นโดยเพิ่มกล้องวงจรปิดและปรับปรุงแสงสว่างให้เพียงพอ
อันที่สว่างนี่คือปรับปรุงนะครับสว่างแล้วอย่างเงี้ยเหมือนกับวันนี้เดินก็ไม่ห่วงนะครับตอนเนี้ย มองเห็นยันนู่นเลย <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยพอถึงแถวนี้ก็จะมืดแล้วพอมืดปุ๊บเนี่ยก็นั่นแล้วก็พยายามบอกนักศึกษามาอยู่ใหม่เนาะเราก็บอกว่าน้องมันมาเดินฝั่งทางนี้นะมันมืดฝั่งนู้นนะมันจะโดนจี้โดนอะไรกันเรื่อย
หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนฝั่งถนนพหลโยธินเป็นอีกจุดที่กรุงเทพมหานครเพิ่มกล้องวงจรปิดและไฟส่องสว่าง แต่ผู้ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำอย่างกุลณัฐ รุ่งโรจน์ดุษฎีนักศึกษาวัย 20 ปี มองว่ายังไม่เพียงพอเพราะแสงที่ยังสลัวเป็นอุปสรรคต่อการมองเห็นคนร้ายหากเกิดเหตุไม่คาดคิด
ถ้าดึกกว่านี้ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวก็อันตรายอะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ติดกล้อง
แล้วคิดว่าแค่นี้มันเพียงพอไหมคะความสว่างขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เพียงพอแน่นอนครับ เพราะว่ามันสลัวแล้วก็ยากกับการแบบมองเห็นหน้าตากัน ระยะประมาณ 5-6 เมตร ก็มองไม่เห็นแล้วครับ
ก็ถ้าเดินคนเดียวก็น่ากลัวอาจจะมีเพื่อนมาด้วยก็อาจจะไม่เท่าไหร่
ต้องระวัง อ๋อแล้วคิดว่ากล้องวงจรปิดกับไฟแค่นี้มันพอยังคะ
ยังค่ะน่าจะเพิ่มอีกสักนิดนึง
ส่วนอาสาสมัครตำรวจบ้านที่ประจำอยู่บริเวณนี้อธิบายลักษณะพื้นที่ ว่าตลอดเส้นทางพหลโยธินมีหน่วยงานราชการเป็นจำนวนมาก เมื่อปิดทำการในเวลากลางคืนคนจึงไม่พลุกพล่านและแสงสว่างน้อย โดยเฉพาะบริเวณติดกับป้ายรถเมล์ซึ่งเป็นที่ทำการของกรมส่งเสริมการเกษตร ผู้ที่ผ่านไปมาจึงต้องระวังเป็นพิเศษตั้งแต่หลัง 22 นาฬิกา
ก็ส่วนมากก็เรื่องกระเป๋าเรื่องโทรศัพท์ที่ต้องระวังเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนร้ายเขาจะเดินมาตอนไหน อาจจะมาข้างหลังหรือจะมาข้างหน้าเราขับรถมอเตอร์ไซค์ย้อนขึ้นมาฟุตบาทอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละปัญหา มี หรือว่ามอเตอร์ไซค์ตามตูดตามท้ายมาอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้จังหวะมอเตอร์ไซค์ลงมากระชากไปเลย อะไร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวระหว่างลงพื้นที่สำรวจจุดเสี่ยงว่าหากประชาชนต้องการแจ้งเหตุหรือข้อเสนอเพิ่มเติมเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สามารถแจ้งได้ที่สำนักงานเขตนั้นๆหรือใน Facebook ของผู้ว่าได้ทันที
แจ้งสำนักงานเขตดีที่สุดครับ แต่เอาจริงๆก็เข้า Facebook ผมก็ได้นะครับ แต่ยังไงถ้าเข้า Facebook ผมก็กลับไปสำนักงานเขตอยู่ดีครับ ดังนั้นไปสำนักงานเขต อาจจะตรงกว่า แต่ว่าถ้าสบายใจกว่าถ้าจะติดต่อกับผมโดยตรงก็เข้ามานะครับ เพราะว่าในหลายจุดที่มีการแก้ไขปัญหา มันก็ผ่าน Facebook ผมทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพาน คนเดินนะครับหรือว่าจุดเสี่ยงอื่นๆนะครับได้ไม่เป็นไร
การปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อเพิ่มความปลอดภัย
แต่ยังไงก็ ต้องผ่านไปที่เขตอยู่แล้วครับ
ทั้ง 283จุด
ขอบคุณมากครับ
จะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้ กรุงเทพมหานครยังตั้งเป้าติดกล้องวงจรปิดให้ครบ 52,000 ตัวในพื้นที่เสี่ยงตามโครงการมหานครแห่งความปลอดภัย จากข้อมูลของกระทรวงยุติธรรม พบว่าเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่เปิดโล่ง เช่นถนนมีเพียง 21.4% และในซอยมีเพียง 11.8% แต่เหตุกว่าครึ่งกลับเกิดในพื้นที่พักอาศัย นี่จึงอาจเป็นเรื่องต่อไปที่รอการออกแบบเมืองให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้คน วลัยลักษณ์ แสงเปล่งปลั่ง Amarin Newsnight รายงาน